พี่น้องวิธีการตัดกะหล่ำปีหัวใหญ่ๆปอดโถของเด้อจวด อือหือยกขึ้นมาเบิ่งน้ำกะหล่ำปีไร้สารพิษพี่น้องเบิ่งนี่คือบุตรกรอบปาดขนาดตัดยังกรอบมายกขึ้นมาเบิ่งเนี่ยยกขึ้นมาเบิ่งกันอ่าปึ๊บอือหือบ่ต้องปาดหนักยังขนาดปอด
หนักหนัก
ปาดเบิ่งแนวครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวอืมนอดเนาะบุตรใหญ่ก็หนาออดอีกเด้อเบิ่งพี่น้องเบิ่งบุตรโอ้ยขนาดเลยเดี๋ยวเด้อสุดยอดครับพี่น้องแบบไร้สารปลูกแล้วมีความสุขเบิ่งอันนี้อ่ะมันมันสามารถเอาไปเฮ็ดหยังได้อยู่บ่ออดอันนี้สิ
หนัก ไร้สาร ใบมันนี่เอาไปให้หอยในสา
หอยในสารมันสิกินเบิดเลยบ่
อืม กิน
อืมเฮาก็เด็ดไป
เฮาก็เด็ดใบอันนี้ออกอะ
มันจะมีหัวหน่อยอีกไหม
พวกหัวน หัวน้อยมันนี่ก็เฮาก็ใส่ได้นะนี่
เออเออเออหัวหน่อยก็มีอีก
นี่เฮาก็กินได้นี่เห็นไหมนี่
อืมมันก็แตกมาอีกกัน
เฮาก็แตกมาอีกเห็นบ่
ว้าบเจอข้างในพุ่นน่ะ
แค่เด็ดออกมา
เอายกมาเบิ่งในอันหัวใหญ่ๆนะยกมาเบิ่งดูเบิ่งในพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องกะหล่ำปีไร้สาร
ไร้สาร
ไร้สารตัวจริงใครผู้ใดว่าปลูกแบบไร้สารบ่ได้มาเบิ่งอยู่สวนนี่โลดครับ
จริงๆ
เบิ่งหัวมันนั่นน่ะพุ่นน่ะ
<laughs> ดูใบ
หนักเบิ่งใบมันน่ะโอ้จ้าโหดเนาะออดเนาะเอาสุดยอดโลดิสี่โลพี่น้องปาดสี่โลครับพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องว่าคักขนาดเลยเบิ่งดูสี่โลครับกะหล่ำปีครับขนาด
สี่กิโล